แรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะการรับชมรับฟังจ้าดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีค่ะ สวัสดีแล้วเนาะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทย อยู่ทวีปไหนของโลก แต่เห็นมีแบบโซนเอเชียก็จะมีซัมบายดีทำไมคนลาวไหมอเมริกาก็มานะโซนยุโรปก็มีเนาะขอบคุณมากๆนะคะ จะเรียกว่าแฟนคลับหรือ FC หรือลูกดวงดีอะ <laughs> เป็นกัลยาณมิตรเดียวกันเนาะ ขอขอบคุณที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรกันนะ ความนิ่งเฉยวันเย็นชาของคุณอะทำให้เขาหวั่นไหว เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณนะ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ โปรดรับชมด้วยการรับพลังงานบวกและพลังงานดีๆค่ะ นะคะ รับพลังงานร่วมกันกันยิ้มก่อน เอาเลยยิ้มเร็ว มันเป็นไฮไลท์เลยนะยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มก่อนเปิดไพ่นะ <laughs> Judgment คือคนเก่า คนดีคนเดิม คนที่ไพ่ใบที่ 20 ของสำรับใหญ่เนาะสำรับใหญ่เนี่ยมันจะมีไพ่22 ใบ เริ่มจาก The Fool ใบแรก ใบที่ 1 Magician ไปจนถึง The World นะคะ ใบนี้อยู่ใบที่เท่าไหร่ทุกคน <laughs> 20 20โอเคค่ะ มันหมายความว่าคนเก่าคนดีคนเดิมของคุณ หรือคนที่ทำให้คุณขุ่นเคืองใจ คนที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือมีเรื่องมากระทบในใจคุณอะคนคนเนี้ย เขาเป็นคนที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะไม่ค่อยมีความหมายหรือคุณอะทุ่มเทกับความรักให้กับเขาค่อนข้างเยอะมาก เน้นนะเยอะมาก เราได้กลับเท่ากับครึ่งหนึ่งของที่คุณให้เขาไป นะคะ Judgment นะคะ คนเก่า คนเก่าๆ คนที่ตัดจบความสัมพันธ์ไป หรือคนที่ปัจจุบันเนี่ย ที่กำลังมีเรื่องระหองระแหงกัน จะเป็นคนใหม่ที่คบกันได้ จะอยู่แดนไกลได้ไหมได้ ยิ่งถ้าเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่รักภรรยาสามีภรรยากันเนี่ยนะ มันมีความขุ่นเคืองใจกัน แล้วก็ ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้หรือมีกำแพง ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้หรือมีกำแพงให้กันและกันอยู่ ซึ่งกำแพงเนี่ยมันหนามากเลย แล้วมันก็สูงมากเลย มันเหมือนแบบ ทั้งตัวเขาและตัวคุณอะยอมกันหรือลงกันไม่ได้ ไม่มีใครที่จะสามารถลง มาจากตรงนี้ได้ ซึ่งมีทิฐิแล้วมีแบบค่อนข้างที่จะมีคำพูดที่สาดกันอยู่ตลอด สาดโคลนกันอะนะคะ การที่คุณจะมีลักษณะนิสัยเหมือนกันเนี่ย มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะเขาต้องสร้างขึ้นมาแหละ แต่คุณรู้ไหมว่าคุณกับเขาเนี่ยจะตัดกันยังไงก็ตัดไม่เคยขาดหรอก เพราะว่าคุณก็ยังคงเป็นห่วงเขา คุณยังเป็นคนที่เหมือนแบบ ให้ความสำคัญกับเขาหรือ ให้ความรักความเอ็นดูกับเขาอยู่เสมอ คุณค่อนข้างที่จะ เป็นห่วงเขา ถึงแม้เขาจะดื้อหรือเขาจะเป็นคนพูดตรงก็ตามหรือมีอีโก้หรือมีกำแพงของตัวเองซึ่งสูงมากมาตรฐานของชีวิตเขาค่อนข้างสูงเนาะ คนนี้ judgment ค่ะ นะคะ judgment ถ้าเป็นสามีหรือภรรยาคุณเนี่ยเขาก็รักคนในครอบครัวดีนะ แต่บางมุมเขาก็จะอาจเป็น โลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะๆเนี่ยนะช่วงนี้เขาอาจจะเป็นแบบคิดเรื่องเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานที่เขามีปัญหาหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเป็นนะปัจจุบันเนี่ย เห็นไหม ไม่ใช่เขาไม่รักคุณไม่ใช่เขาไม่สนใจ แต่เพียงเพราะว่าเขาเป็นลักษณะแบบนี้เขาขี้เกียจที่จะมานั่งอธิบายหรือ ขี้เกียจที่จะมา พูดกับคุณ นะคะก่อนหน้านี้ ถ้าได้รับการเคลียร์มันจะดีมาก ต่างคนต่างนิ่งเฉย ต่างคนต่างไม่สนใจต่างคนต่างมีทิฐิมันก็เลยทำให้ เป็นจนถึงทุกวันนี้ นะคะ ยิ่งคนที่กำลังคบกำลังชอบเขาอยู่เนี่ยยิ่งเขาอยู่แดนไกลเนี่ย ใจมันก็ยังว้าวุ่นอยู่เนาะ ไม่ใช่เขาไม่ว้าวุ่นนะเขาก็ว้าวุ่นกับพฤติกรรมของคุณเช่นกันนะ เขาก็ว้าวุ่นกับพฤติกรรมของคุณเช่นกันเขารู้ จิตใต้สำนึกอะ ที่เขากลั่นกรองออกมาน่ะเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนใจดี ไม่ได้เป็นคนใจร้ายแต่เป็นคนพูดตรง เป็นคนตรงและทำจริง เป็นคนตรงทำจริงจริงจังและจริงใจกับทุกบทบาทและหน้าที่ที่เป็น นะคะเป็นคนตรงจริงจังจริงใจกับทุกบทบาทที่เป็นฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาเข้าใจบทบาทใน part ที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะ เขาเลยเลือกที่จะ แบบ ติดตามคุณแต่ก็กวนๆคุณ ส่วนคุณน่ะคุณเหนื่อยไหมคุณเหนื่อยนะเพราะว่าปัญหาบางปัญหาของเขาที่มีหรือปัญหาของเขาที่ทำไว้กับคุณน่ะคุณค่อนข้างเหนื่อยแล้วคุณต้องแบกอะไรไว้หลายอย่าง แบกไว้หลายอย่างบางปัญหามันไม่ได้ตัดง่ายค่ะ บางคนตัดยากมาก ถ้าเขาได้คิดให้มาเป็นคู่กันแล้ว หรือต้องอยู่ด้วยกันน่ะ มันก็ต้องอยู่ค่ะ นะคะ อยากจะไปแทบแย่อยู่แล้วคุณน่ะ แต่มันก็ไปไม่ได้สักที เอาเลือกที่จะนิ่งดีกว่าเว้ย ในเมื่อเราพูดเราบอกเราสั่งเราสอนไม่ได้ เลือกที่จะนิ่ง แล้วหัวแบบเขาดื้อ แล้วเขาก็เชื่อฟังคนอื่นมากกว่าตัวคุณ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ เวลาคุณป้อนข้อมูลในสิ่งดีๆ เขาก็จะคิดเป็นลบกับคุณอยู่ตลอด แต่ ฟังดีๆนะ แต่ทั้งคุณและเขาก็มีใจที่มันเป็นห่วงกัน ไม่ได้เป็นศัตรูกันแต่ชาติปางก่อน เป็นคนรักกันหรือเป็นคนชอบกันนี่แหละ แต่เป็นคนที่มีทิฐิธาตุไฟใจร้อนทั้งคู่ค่ะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ถ้าแรนดอมนี้ตรงกับใครนะคะ ปรับตัวได้เลยเนาะ ธาตุไฟใจร้อนรักครอบครัว ปกป้องครอบครัวดี นะคะ ใครว่าตัวเองได้แต่อย่าว่าคนในครอบครัว คุณมีพ่อแม่เป็นไอดอล หรือมี คนในครอบครัวเป็นแรงบันดาลใจ Judgment สี่ไม้เท้าก็คนเก่า คนที่ตัดจบความสัมพันธ์ คนที่ทำให้คุณค่อนข้างเสียใจ หรือคนที่ทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยกับเขา คุณต้องคอยคิด คอยสร้าง คอยหา คอยทำบางเรื่องให้กับเขา มุมบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณทำคุณก็เหนื่อย หรือต้องหา ต้องสร้างให้เขาอยู่ตลอดเวลา นี่คือตัวคุณ ความนิ่งเฉยของคุณจริงๆอ่ะ คุณไม่ได้อยากที่จะนิ่งเฉย หรือคุณไม่ได้อยากที่จะเป็นคนนิ่งหรือเฉย เพราะคุณเหนื่อยหัวใจ คุณเหนื่อยแล้วคุณท้อกับสิ่ง ที่มันเป็นอ่ะ วันนี้เป็นการเรนดอมเล่าเรื่องนะ ไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ยดีไม่ดีนะ เมื่อคืนเนี่ย หรือตอนเนี้ยกำลังร้องไห้อยู่ นะคะ กำลังร้องไห้อยู่ หาใครไม่เจอเลยสักคนหนึ่ง หันไปก็ไม่เจอ หันซ้ายก็ไม่เจอ หันขวาก็ไม่เจอ หันไปไม่เจอใครเลย เนี่ยคือตัวคุณที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ เหนื่อยท้อแท้ ไม่มีความสุข กับสิ่งที่อยู่ตรงนี้ แต่ก็ต้องแบกรับไว้คือปัญหา ช่วยเขาจนสุดหัวใจ จนหัวใจคุณแทบจะไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณก็เลือกที่จะนิ่ง แต่มุมมองของเขาเขามองคุณเป็นภาพลบ เขาจะเชื่อฟังคนอื่นยกเว้นคุณ ธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรจะอยู่ในแรนดอมนี้ บางครั้งคุณก็เลือกที่จะหนักแน่นหรือนิ่ง ตอนนี้คุณนิ่งมาก คุณมีความนิ่งสุขุมมากๆ จากคนที่ใจร้อนพูดเยอะๆ คุณนิ่ง คุณเหนื่อยมากกว่าคุณนิ่ง นะคะ เคยมองดูตัวเองบ้างคะ ตอนนี้คุณเหมือนแบบคนที่ ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง หรือไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจอ บางคนถึงกับไปถือศีลปฏิบัติธรรมเลยนะเนี่ย <laughs> บางคนไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้เจอสังคม ก็ไป เหมือนแบบ ดื่มไปกินไปเที่ยว เนี่ยคือความ สัมพันธ์ของคุณกับเขา คุณมีความรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก เขาเนี่ยเป็นคนที่รู้ตัวไหม รู้นะ แต่เขาไม่ปฏิบัติ แต่ตอนนี้มันจะมีบางสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในใจเขาเกิดขึ้น ความเย็นชา ความนิ่งเฉยของคุณ มันจะทำให้เขา รู้สึกตัวง่ายขึ้น ความเย็นชา ความนิ่งเฉยของคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะ ไม่สนใจเขาสนใจ แต่คุณจะไม่พูดไม่ทักไม่ทายให้เขา คือจากคนที่เคยกระตุ้นใช่ไหม กระตุ้นพูดคุยหรือแม้แสดงออกอะไรบางอย่าง คุณกลับให้เขาเป็นฝ่ายที่จะคอนแทคเข้าหาคุณก่อน คุณกลับให้เขาเป็นฝ่ายที่จะสนใจคุณก่อน หรือคุณเป็นฝ่ายที่ ให้เขาอะ เข้ามาหาคุณก่อน นี่คือตัวคุณ นี่คือตัวคุณนะตอนนี้ มีหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็มีหลายๆสิ่งที่ตัวเขาคิดนะ คนคนนี้นะคะ จะมีลักษณะมึนๆหน่อย อื่นๆหน่อย แล้วก็อีโก้หน่อย มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง คุณคบกับเขาคุณเจอเขาเนี่ย จากคุณที่คนเป็นคน friendly กับกลายเป็นคนซึมเศร้าไปเลย แบบเหนื่อยไปเลย ท้อไปเลย เหมือนคุณต้องเดินหน้าเดินเครื่องอย่างเดียว ฟันเฟืองนี้รถคันนี้คุณต้องเป็นล้อเป็นอะไร เป็นทุกๆอย่างให้เธอแล้วอะไรแบบเนี้ย วันนี้มันถึงเวลาที่คุณเหมือนแบบตัวคุณเองอะหันกลับมามองตัวเองใช่ไหม ถือว่า คุณนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อไหมก็คล้ายๆเขา ถ้าคุณเตือนแบบคนมาเตือนคุณน่ะ คุณน่ะจะไม่ฟัง คุณต้องเรียนรู้ถึงความเหนื่อยความท้อนี้ด้วยตัวเอง คนในครอบครัวเตือนคุณยังไม่ฟังเลย นะคะ ถึงความรักนี้ คนรอบข้างคุณไม่ค่อยแฮปปี้กับคนนี้สักเท่าไหร่นะคะ กับคน ที่ อยู่กับ คุณ ก็จะมี part นี้ของเขา ตัวเขาเองเหมือน ถ้าเขาอยู่กับสังคมภายนอกอะตัวเขาเองก็จะเหมือน The Emperor จะมีคนแบบ โอ้อันทรงเกียรตินับหน้าถือตาเยอะ แต่พออยู่กับคุณก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง จะเป็นคนเอาแต่ใจ ขี้สางขี้โมโหหงุดหงิด ขี้รำคาญ ผลกรรมที่เขาได้รับมันเหมือนมันสะท้อนกลับไปหาเขาแหละตอนนี้ คือมันเหมือนแบบทั้งคุณ และเขาละกัน ทั้งคุณและเขา ทั้งคุณและเขาและเขาและคุณอะ ก็ เหมือนแบบ ค่อยๆไหม ค่อยๆแอค ค่อยๆคุณตัวคุณเองค่อยๆนิ่งลงแล้วก็เฉย เหมือนตัวคุณ ไม่ค่อยได้อยากรับรู้ในเรื่องของเขาตอนนี้มันเหนื่อยอะเหมือนคุณมีโปรเจกต์ อะไรหลายอย่างมากๆที่คุณจะทำหรือคุณ จะดำเนินไป คุณก็เลยปล่อยวางในบางมุมหรือบางสิ่ง คุณเลยปล่อยวางในบางมุมหรือบางสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน บางมุมหรือบางสิ่งมันก็เป็นมุมสะท้อนเนาะที่ทำให้ทั้งคุณและเขาอะมันเหมือนแบบ ตอนนี้ถึงเวลาคุณเอาจริงอะ ที่คุณเหมือน เขารับรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้ได้เลยนะว่าตัวคุณเฉยกับเขาจริงๆนะ ทำไมไม่ทักเลย ทำไมไม่ทักทายทำไมไม่พูดทำไมไม่โทรทำไมไม่จิกจิกอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เหนื่อยอะบางครั้งคุณหันกลับมามองตัวเองว่ามันเหนื่อยฉันจะจิกไปทำไมฉันโทรไปทำไมอะ ในเมื่อฉันโทรไปแล้วคุณก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเขา กับคุณเลย คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ในเมื่อเราไม่ได้รับความสำคัญแล้วเราจะไปให้ความสำคัญเขาทำไมอะจริงไหมเนี่ยคือตัวคุณคุณเริ่มกลับมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองอยากที่จะเข้ามาในครอบครัว อยากที่จะมาคอนแทคตัวเองหรือดูแลตัวเองมากขึ้นคุณเห็นเพื่อนสวยเพื่อนหล่อคุณอยากเห็นเพื่อนแต่งตัวคุณก็อยากจะมีแบบนั้นบ้าง เพราะคุณก็เหนื่อยอะกับเขาอะคุณเหนื่อยแล้วคุณก็ท้อแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่กับคนดื้อมานานแล้วอะ ปล่อยวางไม่ได้บอกว่า เลิกรักหรือว่าอะไรนะคะแต่คือการปล่อยวางครั้งนี้มันคือการเบาลงของหัวใจคุณ แล้วก็มองเขาอยู่ห่างๆมองเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมองเขาแบบไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น มองเขาแบบมองเขาแบบมองเขาแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนแบบคุณเบาลงอะแล้วคุณก็ให้เขาดำเนินชีวิตไป แล้วเมื่อไรที่เขาอ่อนแอลงคุณก็จะหยิบยื่นมือไปไม่เหมือนเมื่อก่อนฉะนั้นสิ่งที่คุณกระทำแบบเนี้ย มันคือสิ่งที่คุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยมันทำให้ เขารู้สึกตัวได้แล้วก็หวั่นไหวนิดนึงว่ากลัวคุณ คือมันเริ่มนิ่งอ่ะคุณเริ่มนิ่งเริ่มนิ่งมากขึ้นอ่ะ เขาก็เริ่มกลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่นหรือคุณจะไม่ได้สนใจเขาแล้วเพราะว่าเขาไม่เคยเอาจริงๆเขานะไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้จากคุณไงส่วนใหญ่ฟังดีๆนะคะ ใครที่เข้ามาฟังอะ ส่วนใหญ่ตัวคุณจะเป็นคนวิ่งตามเขา ให้เขาแม้กระทั่งเงินและเวลา แต่ตอนนี้คุณนิ่งเฉยมาก คุณเย็นชาใส่เขา คุณเหมือน ชานมที่ไม่ใส่นม แต่มีแต่น้ำตาลเฉยๆอะไรเงี้ย ความรู้สึกแบบ ไม่ใช่หมดรักแต่แค่หมดแรงค่ะ แค่นั้นเองเนาะ ไม่ได้หมดรักแต่แค่หมดแรง คุณก็หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็สนใจบ้านมากขึ้น คุณพ่อคุณแม่คุณครอบครัวเพื่อนคุณ อันนี้เป็นส่วนดีของชีวิตคุณ พลังงานของคุณจริงๆ คุณเป็นคนที่มีพลังงานโดดเด่นมากนะ คุณอาจจะได้อะไรหลายครั้งมากเลย ถ้าคุณไม่เป็นห่วงเขา แต่คุณพลาดเพราะคุณเป็นห่วงเขา ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่บอกใช่นะ มันเหมือนแบบ ตัวคุณก็เป็นห่วงเขามาก บางทีบางครั้งการที่คุณเป็นห่วงมาก ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี มันก็ดี แต่ มันควรที่จะรักตัวเองบ้าง นอกจากรักคนอื่น ความเป็นห่วงของคุณ ความที่คุณเป็นคุณอะ มันก็มีหลายๆ passion หลายๆอย่างที่ บางครั้งหรือบางมุมที่มันไม่ได้ค่อยได้เจออะไรแบบเนี้ย ไม่ได้เจอ แต่วันนี้มันได้เจอแหละ เขาได้เจอกับตัวเองแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย คุณแข็งแกร่งมากขึ้นนะ คุณแบบเหมือนเป็น จริงๆอะคุณเป็นควีนเลยนะ ในสายตาเขา คุณเป็นควีนนะ ในสายตาเขา เนี่ยเห็นปะ The Empress คือเป็นคนที่มีใจ เป็นคนใจดี เป็นคนตรงแต่ใจดี ไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย เขาตั้งหากล่ะค่ะที่เขาเหมือนแบบ ไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องอะไรอีโนอีเหน่ทำอะไรไม่รู้เรื่องอะ พูดตรงทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้มีความแบบเก่งหรือฉลาด ทันคนอื่นเขา ถ้าคนอื่นมาพูดป้อนข้อมูลที่มันไม่ค่อยดีอะนะคะ เขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งทันที ข้อมูลลบอะไรเขาพูดเขามองเป็นบวก ข้อมูลบวกเขามองเป็นลบ <laughs> น่าเอ็นดูนะ คนนี้บอกเลยว่าน่าเอ็นดู คือเขาเป็นคนที่ถ้ามองแล้วเขาไม่ได้เป็น ก็เหมือนตัวคุณแหละ ที่คุณไม่ได้มีพิษมีภัยสำหรับเขาเนาะ เขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัยสำหรับคุณ แต่คุณเลือกที่จะนิ่งเพราะมันเหนื่อย มันเบื่อแล้วมันท้อไหม มันต้องมาอดทนกับคนแบบนี้ไหม อะไรแบบเนี้ย เหนื่อยท้อจังเลย ท้อแท้จิตใจ ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว อะไรแบบเนี้ย ประมาณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดอ่ะ มันเกิดจากตัวเขาที่เขาทำด้วยแหละ มันทำให้คุณแข็งแกร่งแบบเนี้ย ก็คือตัวเขาไม่ใช่ตัวคุณ คุณกลับมารักดูแลตัวเองหรือฮีลใจตัวเองมากขึ้น นี่เป็นส่วนดีของชีวิตคุณมาก อะไรก็แล้วแต่อะไรก็ตามที่เข้ามามีบทบาทและมีอิทธิพลกับตัวคุณอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะปัดและเกลี่ยออกไปหมด อันนี้คือตัวคุณค่ะ ชีวิตคุณน่ะ คุณเสียสละมาให้คนเยอะเหมือนกัน และเขาก็เช่นกันเนี่ย คุณหยิบยื่นความรักให้กับเขาเยอะมากๆ แล้ววันนี้มันถึงเวลาที่คุณจะนิ่ง เพื่อที่จะฮีลหรือพยุงใจตัวเองไว้ คุณไม่อยากที่จะมานั่งเสียน้ำตา หรือท้อแท้ใจอีกแล้ว อยากกลับมาเป็นคนดีคนเดิมของคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อน อยากมีสังคม อยากมีคนที่เข้ามาฮีลหรือดิวใจคุณได้ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ใช่ค่ะ มันอยู่ที่บุญวาสนาของคุณและเขาด้วย กรรมดีกรรม สิ่งที่เขาได้รับเหมือนที่คุณได้รับเลย เขาท้อใจ หรือเหมือนเขาเหมือนรู้สึกว่าเขากลัว ว่าเขาหวั่นไหวกับความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่า เฮ้ย จากที่คนน่ะไม่ได้สนใจอะไรคุณมากขนาดนั้น แต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะเหมือนแบบรู้สึกกลัว หรือรู้สึกว่า เขากลัวที่จะเสียคุณไปอ่ะ ก็มีความกลัว ไม่ใช่ไม่มีความกลัวนะ กลัวที่ จะเสียคุณไป กลัวที่จะไม่ได้คุณกลับมา หรือกลัวที่จะ คือมันเหมือนแบบคุณเป็นคนที่สำคัญกับเขานะ เอาจริงๆ เขาไม่เคยสนใจคุณ มันเป็นความรักที่ ละเลย มันเป็นความรักที่ตัวเขาเองเอาแต่ได้มากกว่า ในมุมมอง part ที่มันเป็นแบบนี้ รักตัวเองของคุณนะถือว่าเป็นการตอบโจทย์ของขวัญของคุณในปีนี้แล้ว นะคะ ใครที่เป็นแบบนี้นะ ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ฮีลใจ อย่าไปโกรธอาฆาตเขาหรือว่าอะไร เพราะว่า คุณเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์ไหม กรรมดีกรรมชั่ว หรือ บุพเพสันนิวาสอะ คนที่มาเจอกันแล้ว นั่นหมายความว่าคุณกับเขาได้เจอกันแล้ว นะคะ และชาตินี้ได้มาเจอกันก็คือจะเจอกันในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ จะเป็นคู่แท้ มิตรสัมพันธ์ เจ้ากรรมนายเวร อันนั้นก็คือคนที่เคยเจอกันแล้วเนาะ แต่ตอนนี้คุณเสียใจเพราะเขา คุณก็เลยกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ฮีลใจตัวเอง แล้วตรงนี้คุณนิ่งเฉย คุณไม่ได้สนใจอะไร ว่าเขาจะสนใจคุณหรือไม่สนใจ คุณสนใจตัวเองและการที่คุณสนใจตัวเองเนี่ย มันกลับทำให้เขาหวั่นไหวมากขึ้น ตรงมาก ขอบคุณมากๆค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ love you กับใครที่เจอใน part นี้ อย่าท้อแท้ใจ นะคะ ลุกขึ้นมา ดูแลตัวเอง ปรับปรุงตัวเองอย่างที่ random เนี่ยเป็นอะถูกต้องแล้วค่ะ เดินหน้าต่อนะ ไม่ได้หมายความว่า random นี้คุณกับเขาจะเลิกกันนะ แต่ เป็น random ที่มองเห็นตัวตนของคุณที่แท้จริงว่าคุณอยากจะสวย อยากจะหล่อ อยากจะมีอะไรที่ดีขึ้น เนี่ย นะคะ ถ้าเคยเจอเหมือน part นี้แท้ใครเสียใจ หยุดเสียใจ หยุดร้องไห้เนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองเนาะ นะคะ นะคะ บางครั้งนะคะ ความรักเขาก็เป็นทั้งของขวัญ และเขาก็เป็นทั้งบทเรียนของคุณ แต่คุณก็ยังไม่ไปไหนค่ะ คุณก็ยังอยู่ช่วยเขา แต่คุณก็เลือกที่จะช่วยแค่ในส่วนที่คุณช่วยได้ ใน part ที่คุณช่วยได้ อันนี้มันเป็นของขวัญของคุณค่ะ ที่คุณตื่นรู้ตื่นเห็นเนาะ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ย แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันมี เอฟเฟกต์กลับไปหาเขา ความหวั่นไหวของเขาได้เกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้น พลังงานนี้ตรงกับใครบ้าง ถ้าตรง กด Subscribe กดติดตาม เป็นการ random นะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครได้ เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ รักตัวเองมากๆ ดูแลตัวเองมากๆ แล้วก็ฮีลใจตัวเองมากๆนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงอ่ะ มันเป็นเช่นไร น้ำตาไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ มีแต่กำลังใจเท่านั้นที่ ช่วยดำเนินต่อไปได้ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะนะคะ เขาหวั่นไหว เมื่อคุณนิ่งหรือเย็นชาลง วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีและมีรอยยิ้มค่ะ บ๊ายบายค่ะ